ผาโชก ผาโชก เปลือกโลก พะลานหิน หินซ้อน เป็นเปลือกโลก เป็นอันนั้นเนาะ คันแม่นชื่อเพิ่นเอิ้นอีหลีก็คือเปลือกโลก เปลือกอัน สกัดมาจั่งใดจนเป็นร่องเป็นแม่น้ำโขงแล้วก็เป็นหน้าผาหินแนว งึดอยู่คือกัน อัศจรรย์อยู่ เนาะ แม่นบ่ไอ้หมอแคนยง คิดเบิ่งว่าธรรมชาติตัวนี้ พวกโขดหิน พวกแม่น้ำตัวนี้ สิจักปีล่ะฮึกะว่า หลายพันปีเนาะ ละ มันสิ มันสิ มันเป็นจั่งใดมันคือสิเป็นร่องไปแนวนี้จั่งว่า เนาะ เขาเสกไว้บ่รึจั่งใด
บ่ได้เสกเด้มันธรรมชาติของมัน
เพราะว่า แบบว่าเป็นลงไปจั่งซี้ก็เป็นแม่น้ำ เป็นภูเขาสองข้าง เปลือกโลกเนาะ เป็นเปลือกโลกแบบว่า
เขาพูดก็สูงเติบได้เมืองลาว
แม่น สูง บัดสงสัยสิเป็นแบบว่าภูเขาไฟระเบิดอะเป็นร่องลงไปเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ภูเขาไฟระเบิดเป็นร่องไปแล้วก็เวลามันก็อยู่ตัวมัน พอมันอยู่ตัวมันก็สิมีแม่น้ำแม่หยัง ไหลไป น่าสิเป็นแบบภูเขาระเบิดเนาะ ภูเขาไฟแล้วเป็นร่อง
แม่คง
เนาะ
ไหลอาคนใด
ใกล้เดะนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะเออ ใกล้ใกล้ใกล้นำเที่ยวแม่นใกล้แล้ว <laughs> พู้น นี่เดะเพิ่นก็สิย้อย คือ คือจั่งรอยภูเขาไฟเลยเนาะ
แม่น
เห็นบ่
มันไหลลงเด้
เป็นรอยเป็นรอยลงไปจั่งซี้ โหดมือแขนว่ามันถือ เอฟ สิบหก
พัทลุ
ท่าโลงบ่นะ เฮ็ดนาคือกันเนาะ
จ้าหน้าเขาเกี่ยงกว่าเฮา
แต่ว่าบ้านเขาห่างกันเนาะสิแม่นขอบทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ในบ้านที่อีกแบบนึงแม่นบ่
ในบ้าน
พุ่นในบ้านทางพุ่นโอ้พุ่นในบ้าน พุ่น อืม มีแห้งบ่ ย่างขึ้นมาก็อุ่นแล้วนี่ แม่น เฮ้ยย่างขึ้นมานี่ก็อุ่นแล้วได้ดำ เขา มีคนเขาไปนอนบ่วะในหั่น ย่านมันทับลงมาเนาะ ฮะ บ่ มองเพิ่นบ่ โอ้ ไข่งูนะ
มันนี่ละ
ฮะ
ไอ้งูมันม่วนนี่
แม่น
เข้าไปนอนลุมนอน
นอนเทิงดีแล้ว แม่น
ยังว่า
เนาะ โอ้ สุดยอดครับ ฮะ เบิ่งมุมนี่ครับพระอาทิตย์ส่องลงแม่น้ำโขง คือจังส่องกระจกสะท้อนหา พู้นทีมงานกำลังย่างขึ้นมา ไปลงน้ำอ่างกุชชี่นำกัน บ้านท่าโล่งครับนี่บ้านท่าโล่ง โอ้ทางลุ่มก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเด้อครับ แต่ว่าเป็นป่าป่าบ่หนาหรอกป่าบางบาง ป่าบางบางเขาก็ทำไร่ทำนาคือกัน เฮ็ดไร่ไถนาปลูกพืชปลูกผัก หมู่บ้านบ่ใหญ่ปานใดดอกข้างล่างประมาณ บ่น่าจะเกิน ถึงสามสิบสี่สิบหลังคาเรือนหรอก อยู่กันเป็น ชุมชน แต่ตอนนี้แม่น้ำโขงแห้งน่าจะบ่มีไผหาปลายามมื้อเช้าบ่มี บ่เห็นเรือเห็นหยัง น้ำมันไหลเชี่ยว อีกพู้นล่ะอีกสักพักพู้นน่ะน้ำจั่งสิลด ช่วงเกือบเมษา มีนาเมษา โอ้ งามเด้อครับเด้อ งาม พู้นผมนอนอยู่เทิงเทิงเมื่อคืน พู้นมุม นอนอยู่มุม ลงมาก็เป็นหน้าผา ฝั่งก็เป็นภูเขาหลายลูก อันนี้ก็เป็นหน้าผาชัน ลงไปลุ่มพู้น เป็น เป็นผา เป็น เป็นหม้องอุทยานอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้เปิดทำการตลอดแล้วแต่ อ่า ผู้เคยไปเคยมาก็สิรู้ว่า แต่ว่าก็สามารถลงมา มาแคมปิงได้ รายละเอียดก็ มันมีอีกทางลงหนึ่ง ทางอีกทางหนึ่ง แต่ว่าตัวนั้นมันสิไปสอดใส่หน้าผา โอเคครับ